สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันที่ ID8 นะครับ เดี๋ยวจะไปตะลุยด่านยากนะครับจบกันไปสักทีหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามูนเยลลี่ครับตัวทีเด็ดมันจะพาผ่านด่าน 67 ถึง 72 ได้หรือเปล่านะครับ เซตก็ยังเป็นเซตเดิมอยู่นะ โอเคไปลุยกันครับ ถ้ามันผ่านได้หมดก็แน่นอนครับเป็น MVP อย่างแน่นอนนะ คือตัวเดียวเสียวไปทั้งบางจริงเลยนะครับ ด่านค่อนข้างจะกว้างนะครับแบบนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับด่านก่อนๆที่บางคนอาจจะติดเช่น 48 นะครับแต่อันนี้มันค่อนข้างจะกว้างนะ แบบนี้ก็ต้องลุ้นนะครับแบบนี้ต้องลุ้นนะคือต้องลุ้นให้การพัด การก๊อปปี้นะครับ ให้มันดันศัตรูไปได้สักนิดนึงนะครับ แบบนี้ต้องยื้อกันนานนิดนึงนะตรงนี้ถือว่าเป็นโซนที่ ค่อนข้างยาก แต่ว่าไม่แน่นะผมจำได้ว่าข้ามไปเนี่ยมันก็จะมีด่านแคบๆอยู่นะครับถ้าเป็นด่านแคบๆอันนี้คือง่ายเลยนะครับถ้าเป็นด่านกว้างนะครับก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือมีโอกาสที่จะสร้างกลุ่มนะครับก็อาจจะนานนิดนึงแหละ ก๊อปปี้ให้ได้เยอะๆครับ คือมีคนถามว่าถ้าไม่มีลำเย้ายวนเนี่ยมันสามารถผ่านได้ไหมคือมีคนผ่านได้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นตัวแบบระดับ master นะครับก็คือต้อง max หลายตัวหน่อยนะครับแล้วก็ตัวเน้นๆเลยนะครับก็คือดาวินชีนะครับ ตัวดาวินชีก๊อปปี้นั่นแหละก็คือยื้อนะครับยื้อก๊อปปี้ไปเรื่อยๆครับก๊อปปี้เปลี่ยนร่างนะครับ คือต้องเล่นทางป่วนค่อนข้างจะเยอะนิดนึง อันนี้ถือว่าค่อนข้างจะยากแล้วค่อนข้างจะยากแล้วนะเพราะว่ากลุ่มไม่ขึ้นเลยครับ ต้องให้ ก๊อปปี้สร้างกลุ่มแต่โอเคหน่อยนะครับว่า ลำนำครับ ลำนำเจ้าช้างนะครับ โอเคเริ่มจะสร้างกลุ่มได้แล้วนะครับเอ้ยถือว่าไม่ยากแล้วล่ะคืออย่างที่บอกครับว่า ถ้าเราเล่นแบบ Ranger ตัวปกติทั่วไปเลย เราจะไม่สามารถยื้อได้นานนะครับคือมันโดนยิงแป๊บเดียวแตกเลยนะครับ คืออย่างน้อยๆเนี่ยสมมติมีลำนำเข้าไปขวางเนี่ยโอ้ยแน่นอนครับ มันก็จะช่วยรับ damage ให้เราเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ตัวก๊อปปี้นะครับ นี่เลยครับใช้2ตัวก็สบายเลยนะครับ คือใครเปิดได้มันก็แบบว่านำมาใช้ได้ในโหมดต่างๆนะ ตัวก๊อปปี้นะครับดาวินชี1ตัวโคนี่เศรษฐี1ตัวนะครับแต่ไม่ต้อง max นะเวล140ก็พอนะครับ ถ้าจะเลือกปั้น max 1ตัวผมให้เป็นดาวินชีนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยคือบางคนถ้าตัวเยอะมากๆแล้วเนี่ย บางคนแบบตัวเยอะมากๆผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าบางคนอยากจะได้แบบตัวทางเก่งๆโดยตรงนะครับคือถามว่าดาวินชีดีไหมดีครับ master เจอเยอะอยู่เหมือนกันคือดาวินชีนะครับใช้คู่กับ reset เนี่ยมันก็จะป่วนได้เป็นอย่างดีนะครับ คือตัวที่มันพิเศษแบบเนี้ย <laughs> มันพิเศษจริงตั้งแต่ออกมาแรกๆแล้วนะครับ คือดาวินชีนะครับเป็น Ranger ที่ค่อนข้างโอ้โหนี่พลิกชนะเฉยเลย ถ้าเป็นทีมปกตินะไม่มีลำนำเนี่ยผมว่าแตกไปแล้วนะครับไม่น่าจะยื้อได้นะเพราะว่าศัตรูจะยิงแป๊บเดียวนะครับเจาะทะลุเลยนะ โอเคครับถือว่าตรงนี้ไม่ยากเท่าไหร่ ด้วย Ranger นั่นแหละ Ranger เลยครับผมให้นะครับ โอ้ยตรงนี้ก็ถือว่ายังยาวอยู่ครับยังยาวอยู่อ่ะ เมื่อกี้ผ่านได้ตรงนี้ก็น่าจะผ่านได้นะครับ คือผมให้ครับตัวหลักก็แน่นอนครับมูนเยลลี่นั่นแหละนะครับ แล้วก็ตัวก๊อปปี้นะครับส่วนตัวเสริมเนี่ยมันก็จะเป็นตัว reset ID ID ไหนผมจำไม่ได้ละ ID ที่ไม่มีตัว reset เนี่ยถามว่ามันผ่านได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่าอาจจะเล่นนานนิดนึงอาจจะเล่นหลายรอบนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า reset เนี่ยมันก็จะช่วยนะครับคือในโหมดตรงนี้เนี่ย reset จะค่อนข้างใช้ดีเป็นพิเศษ เพราะว่ามันไม่เหมือน PVP นะอย่างที่บอกครับ PVP เนี่ยมันมีบางทีเนี่ยทั้ง skill ทั้งอะไรบางอย่างเนี่ยมันมีเรื่องของ reduction rate นะครับมันอาจจะทำให้ skill เนี่ยไม่ได้ติดแบบว่าดี over นะครับแต่ว่าใน stage พวกนี้เนี่ย ติดเต็มๆอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เริ่มไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็เริ่มใหม่ครับง่ายๆครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ เฮ้ยเริ่มจะยากจริงแล้วแบบนี้ต้องเรียกเพื่อนมาสักนิดหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับผมจะยังไม่พัดก่อนนะครับ โอ้โหเพื่อนเรียกขบวน สลีบอมบึ้มมาหมดเลย โอ้แบบนี้ลงไปนี่เพื่อนตายเกลี้ยงแน่ๆนะครับ คือตรงนี้เนี่ยถ้าพัดก่อนเนี่ยมันจะมีแค่ศัตรูบางตัวนะครับที่พัดไปนะครับแต่บางตัวแน่นอนครับพัดไม่ไปพวกตัวใหญ่ๆอ่ะพวกตัวโหดอ่ะมันจะพัดไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะครับ หรือทำก็ได้นะสมมติไม่ผ่านจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีบางรอบก็ได้นะที่แบบว่า มาถึงก็พัดได้ครับพอพัดได้ปุ๊บเนี่ยให้ระยะเนี่ยมันแบบว่าอยู่ในระยะที่แบบลำนำไปตีป้อมได้พอดีนะครับ รอบนี้ดูดีหน่อยรอบนี้ดูเหมือนจะดูดีนะครับ เพราะว่าเราก๊อปปี้ได้เยอะนะครับ ก๊อปปี้ยังไม่สำคัญเท่าลำนำนะอย่างที่บอกนะครับว่าลำนำปุ๊บเนี่ยถ้ามันหันหน้ากลางกลุ่มนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวโหดๆหน่อยเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับว่ามันจะแบบว่า ช่วยขวางได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เริ่มก๊อปปี้เยอะนะครับ เนี่ยนะเซตนี้ครับง่ายๆครับตัวชนใกล้1ตัวนะครับแม็กก็จะดี จริงๆเนี่ยมันก็ยืนไม่ค่อยได้หรอกนะครับ แต่ว่ามีสักหน่อยนะครับตัวชนใกล้แม็กสัก1ตัวนะครับ reset สัก1ตัวนะครับ ถ้าไม่มีก็เปลี่ยนเป็นตัวทางป่วนอื่นๆก็ได้นะป่วน summon นะครับแล้วก็ก๊อปปี้2ตัวนะครับ โอ้ด่านนี้เริ่มตึงนะอันนี้คือตึงแล้วนะครับ เพราะว่าต้องดันให้ออกนะครับคือตัว damage โดยตรงเนี่ยก็จะมีแค่ เอลซ่านะครับส่วนนัตสึเนี่ย damage ก็คงหวังผลมากไม่ได้นะเพราะว่าศัตรูนะครับพลังชีวิตเยอะเหลือเกินมีคนให้ทำข้อมูลศัตรูนะครับคือจริงๆไม่ต้องทำก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่แล้วนะครับหลักๆมันคือ ranger ของเรานั่นแหละ คือบางทีเนี่ยรู้ข้อมูลไปบางทีก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่า ranger ไม่มีนะครับคือผมทำแค่ด่านแรกๆครับว่าศัตรูนะครับพลังชีวิตอะไรเป็นยังไงครับคือแน่นอนครับมันเป็นหลักพันล้านแน่นอนนะพลังชีวิตแต่ละตัวนะครับคือความสามารถก็จะเดิมๆนั่นแหละนะครับส่วนใหญ่ก็จะ ต่อต้าน item นะครับต่อต้าน item นะเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะพอยิงลูกไฟปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีบางตัวต่อต้าน item ขึ้นมานะครับ คือมันเป็นแบบต่อต้าน item แบบบางตัวนี่คือต่อต้านได้ทุกอย่างเลยนะ โอเคเริ่มดันได้แล้วครับ โอเครอบนี้น่าจะผ่านได้ เนี่ยเราดูทรงไปเรื่อยๆครับ ถ้าติดลำนำเยอะก๊อปปี้ได้เยอะนะครับก็ดันคืนได้แน่นอนถ้าใช้ ranger แบบปกติจริงๆอ่ะต้องแบบตัว max นะครับตัว max เกียร์อาจจะต้องดีสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวป่วนเยอะๆสำคัญสุดเลยนะถ้าไม่มีลำนำนะครับต้องมีตัวป่วนเยอะๆสักนิดนึงนะครับ รอบนี้ผ่านแน่ๆรอลำนำป้อมอย่างเดียวครับ นี่เลยครับ ทีเด็ดเลยครับโอ้โห MVP ไม่รู้จะให้ใครแล้วครับตำแหน่งนี้นะครับมูนเยลลี่เท่านั้นเลยครับ ตัวกระชากก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ คิดว่าน่าจะผ่านได้หมดนะ4ด่านสุดท้ายนะครับ เรียกเพื่อนมาหมดทุกรอบนั่นแหละเพราะว่าคิดว่าน่าจะต้องมีความยากอยู่เหมือนกันนะโอ้โหแคบครับ แคบจบเลยครับ พี่หมีบราวโอ้โห ส่งมูนเยลลี่เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแบบนี้ก็ หวานเจี๊ยบอย่างแน่นอนนะครับ คืออย่างที่บอกครับว่าใกล้เนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือนะครับลำนำทีเดียวก็ถึงป้อมเลยนะครับ
Secrets and forbidden.
แต่ว่าข้อเสียคือบางทีเนี่ยเราอาจจะสร้างกลุ่มไม่ได้นะ สร้างกลุ่มไม่ได้โดนยิงแตกแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าศัตรูเองก็มีนะศัตรูเองก็มีลำนำนะครับ
Mistakes ignite the sun.
ไม่หวานเจี๊ยบแล้วไม่หวานเจี๊ยบแล้วนะ โอ้โหอ่ะแน่นอนครับด่านยากก็คือด่านยากนะครับ คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะมีคนแบบว่าบ่นค่อนข้างจะเยอะนะครับว่า ทำไมมันยากเหลือเกินนะครับคือมันเป็นด่านยากผมบอกไปแล้วนะครับว่าหลายๆอย่างนะครับในเกม Line Rangers เนี่ยเขาต้องตั้งโจทย์ด้วยความยากเอาไว้ก่อนนะครับสาเหตุเพราะว่าถ้าผ่านง่ายไปเนี่ยสมมุติผ่านกันง่ายเกินนะครับ มันก็ต้องรีบอัปเดตถูกป่ะพอรีบอัปเดตปุ๊บเนี่ยแผนต่างๆมันก็จะแบบว่ามาชนกันไปชนกันมานะครับ คือเขาต้องแบ่งนะครับแบ่งทีมกันไปทำหลายๆจุดนะครับ คือเขาก็ไม่ได้แบบว่าทำเกมอย่างเดียวนะคือบางทีมันก็มีงานส่วนตัวงานอื่นๆนะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้าผ่านกันง่ายหมดผู้เล่นจะเริ่มงอแงแล้ว คือแท็กติกเนี่ยของเกมออนไลน์ต่างๆเนี่ยเขาต้องทำให้ผู้เล่นเนี่ยอยู่ในเกมให้ได้นานที่สุดจะมีภารกิจ ให้แบบว่าต้องทำทุกวันอย่างเกม Line Rangers เนี่ยภารกิจที่แบบต้องทำทุกวันนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รางวัลใหญ่อะไรประมาณนี้ นะครับ ส่วนด่านต่างๆแน่นอนครับต้องตั้งโจทย์ให้ยากเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะให้เราเนี่ยพัฒนาทีมนะครับหรือว่ารอจนกว่าจะเปิดได้ Ranger ตัวที่มันแบบพิเศษจริงๆนะครับ เพื่อที่จะใช้ผ่านด่านนะครับถ้าไม่มีก็จบนะโอ้โหเกือบแตกแล้วว่าอีกนิดเดียว ตรงนี้กลายเป็นยากเลยนะครับ สี่ด่านสุดท้าย จะรอดไหม ฉะนั้นเนี่ยต้องทำใจนะจริงๆนะบางคนเล่นกันใหม่ๆนี่แบบว่าโอ้โหจะให้ง่ายท่าเดียวเลยนะครับไม่ง่ายนะครับแล้วก็กว่าจะปรับนี่คือใช้เวลาค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกัน ปรับก็คือปรับนิดเดียวจริงๆเพราะว่ามันคือด่านยากนะ ตอนนี้แหละมูนเยลลี่มาตัวเดียวครับเสียวทั้งบางจริงนะส่วนใหญ่จะแบบว่าสุดทางกันหมดเลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะพอมีตัวอื่นๆอยู่บ้างครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยเซตเนี้ยมันก็คือง่ายๆเลยนะครับ reset 1ตัวนะครับถ้าเล่นมาสักพักหนึ่งก็น่าจะมีสักตัวหนึ่งน่ะตัว reset เนี่ย ลำนำป้อมสักนิดนึง เอาละเอาละเอาละ เอาละป้อมจะหมดอยู่แล้วเรียบร้อยโอ้โหว่าจะผ่านได้โอ้ไอเราก็นึกว่ามันจะแบบ หมูตู้นะครับโอ้โห เหงื่อตกเลยทีเดียว ไปต่อครับ3ด่านสุดท้ายนะครับ เรียกเพื่อนครับเรียกให้หมดครับ น่าจะยังแคบอยู่นะเอาโอเคครับแคบครับ เพื่อนส่งฮิมาวรินะครับ ได้หมดนะครับได้หมดนะครับเพราะว่า มันมีผลเรื่องของธาตุด้วยครับอย่างไอที่3เนี่ยผมก็ใช้ทั้งฮิมาวรินะครับแล้วก็ มูนเยลลี่นะครับ คือมูนเยลลี่ตัวมันค่อนข้างจะโกงนะ คือผมเห็นตั้งแต่แรกแล้วนะครับแล้วพอเปิดได้ปุ๊บนี่คือรู้เลยครับว่าตัวนี้ค่อนข้างจะโกงนะ ถามว่ามันจะโกงไปในระยะยาวไหมนะครับคืออย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆครับเรื่องของลำน้ำเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นธาตุกลางครับคือมันก็จะยังติดอยู่เรื่อยๆความโหดอาจจะมีการปรับลดลงได้นะจริงๆนะบางตัวที่มันแบบว่าโกงมากๆครับอาจจะมีการปรับแต่ปรับแล้ว เดิมพื้นฐานของ Ranger เนี่ยมันโกงอยู่แล้วเนี่ยปรับแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเดี๋ยวอนาคตมันก็โกงได้อีกนะครับคือเราเห็นมาเยอะแล้วว่า Ranger ที่แบบว่ามันเก่งมากๆมาตั้งแต่แรกเนี่ยปรับไปแล้วเนี่ยบางที patch ใหม่มาอยู่ดีก็เก่งขึ้นมาอีกอะไรประมาณเนี้ย คือมันเป็นตัวโกงตั้งแต่แรกนะครับคืออย่างน้อยๆนะครับ combo ความสามารถ hyper นะครับ แร่หนืดเนี่ยยังไงก็เล่นได้ตลอดนะครับลำน้ำอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้าง stun นี่ดิ stun นี่คือลำน้ำเนี่ยมันยังติดน้อยนะครับเพราะว่ามันสุ่มติด1ตัวใช่ไหมแต่ว่า stun เนี่ยก็ใช้ได้ผลอยู่ตลอดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัว ทาง combo นะครับความสามารถเป็นหลักนะ ด่านแคบแบบนี้นะครับก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ถึงขั้นป้ายยานะอย่างที่บอกครับเดือนหน้าครับ คือเพื่อแบบว่า บางคนเนี่ยยังต้องการตัวหลักอยู่นะครับคือตัวเนี้ยมันเป็นตัวเสริมทีมนะเน้นย้ำนะครับ คือมันเป็นแสงมืดนะครับถามว่ามีคนถามเข้ามานะครับว่า แสงมืดนะครับเทียบกับโคโรโบเรนเจอร์อะไรเก่งกว่ากัน อันนี้มันต้องดูรายละเอียดคือแสงมืดเนี่ยมันพิเศษกว่าอยู่แล้วมันเป็น Ranger ของตัวเกมนะเขาต้องทำให้มันเก่งนิดนึงคือแสงมืดนะครับมันมีความพิเศษตั้งแต่ตรงที่ว่า มันไม่สามารถที่จะ ใช้กบ ultra ตีบวกได้ใช่ไหมมันไม่มีร่าง ultra ไงมันข้ามไป hyper เลยฉะนั้นเนี่ยการใช้งานการปั้นก็จะยากมากขึ้น ใช้กบ hyper อย่างเดียวในการตีบวกมันก็เลยจะโหดเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับ skill ด้วยนะ คือโคโรโบเรนเจอร์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำมาเป็นทาง damage นะครับแล้วก็ทาง skill skill อาจจะเป็น skill ป่วน skill buff อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวโคโรโบเนี่ยมันไม่มียังไม่เคยมีอนาคตคิดว่าก็ไม่น่าจะมีเขาน่าจะแบ่งส่วนกันแบบโดยตรงเลยนะครับหลายๆอย่างนะครับ ความสามารถ hyper นะครับตัวหนืดและหนืดในโคโรโบไม่มีนะครับอนาคตไม่รู้นะ คือเหมือนเขาแบ่งส่วนเอาไว้ชัดเจนครับ น้องๆบางคนอาจจะเพิ่งมาเล่นครับอาจจะแบบว่า พี่โคโรโบจะมีโคโรโบแสงมืดไหมก็เป็นไปไม่ได้ครับเขาต้องการแยกส่วนของเขาอย่างชัดเจนนะครับ แสงมืดจะเป็น Ranger จากตัวเกมเท่านั้นนะครับที่อนาคตเนี่ยก็จะวนมาขาย วนมาขายตามรอบของมันนะครับ ซึ่งนอกรอบก็ไม่แน่ที่ผ่านมามันก็เคยมีอยู่นะ เดี๋ยวไว้จบก่อนเดี๋ยวจบก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะ โอ้โหยากนะถือว่ายากอยู่เหมือนกันนะอย่างที่บอกครับว่า
You and me
ถ้าสร้างกลุ่มไม่ได้เนี่ยศัตรูเขาแบบเจาะแป๊บเดียวเลยนะครับ
is suffocating
ขนนกจะหมดไหม
and always hesitate.
อดทนครับอดทนครับมันจะต้องมีสักรอบหนึ่งนะที่แบบว่า ผ่านง่ายๆเลยครับ
Heart on fire.
มันจะต้องมีรอบที่ ศัตรูแบบ อองๆนิดนึงอ่ะพออองปุ๊บเราก็ผ่านเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ มาละลำนำไปละนะครับโดนจะแตกไหม ลำนำหน้าป้อมไปแล้วน่าจะป้อมเหลือ นิดนึงแล้ว อ้าวเงียบกริบเลย เงียบกริบเลยเพื่อนโอ้โหลำนำไปได้แค่ เกือบเกือบครึ่งหลอดนะครับไม่ไหวไม่ไหวเริ่มใหม่ครับ ผลนกหมดตัวแน่นอน ถ้าสุดท้ายไม่จบเดี๋ยวผมก็ไปเก็บที่หลังนะแต่ว่าคลิปนี้จะเอาให้จบเอาให้จบเอาให้จบให้ได้การเรียกเพื่อนเนี่ยจะแบบว่ารอลำนำแล้วก็เรียกเพื่อนไปหย่อนตรงป้อมพอดีก็ได้นะแล้วแต่นะครับยังไงก็ได้ครับ
Secrets and
แท็กติกเปลี่ยนไปเรื่อยๆได้นะจนกว่าจะผ่านครับ นี่ครับพัดไปก็แทบจะไม่มีประโยชน์ครับด่านลึกๆนะครับศัตรูนี่ ต่อต้านไอเทมหมดเลยครับ เฮ้ยระยะป้อมได้อยู่นะครับตัว reset ไม่จำเป็นต้องมีเอลซ่าก็ได้นะคือตัวมูนเยลลี่นะครับมันค่อนข้างจะ ข้ามลึกอยู่แล้วนะครับ
Bittersweet heat
เกียร์จะมีการปรับก็ได้นะปรับให้แบบว่ามันปล่อยตัวไวนะครับ
and always hesitating.
อาจจะใช้เป็นไม้คทานะครับให้มันปล่อยตัวไวนะครับเพิ่มโอกาสการติดลำๆแต่ว่าอัตราการออก skill ยังต้องคงอยู่นะผมเน้นย้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับว่า ทีมที่แบบว่ายังต้องการนะครับ skill จาก Ranger เป็นหลักนะครับ ก็ยังต้องใช้ skill ก่อนนะยิ่งในลีกที่แบบว่า ใส่ก่อนได้เปรียบนะครับ แบบใครใส่ damage ได้ก่อนเนี่ยได้เปรียบแน่นอนนะครับพวกนี้อัตราการออก skill จำเป็นมากนะครับแบบถึงตำแหน่งปุ๊บต้องออก skill เลยนะครับ แบบนี้จะดีนะครับคือถ้าเป็นลีกสูงๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเน้นอัตราการออก skill กันนะครับเพราะว่า ตัวเขา max เกียร์เขาดีนะครับเขาก็ปล่อยตัวแบบอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็อาศัยการ buff พวก buff ออก skill นะครับหรือว่าพวกประเภท Ranger นะครับที่ออก skill หน้าป้อมนะครับพวกนี้มันก็ไม่ใช่ปัญหาของเขานะแต่ของเรานะครับเข้าตำแหน่งปุ๊บเนี่ยมันต้องออก skill ผมถึงเน้นเลยนะครับว่า กระเป๋า เน้นไปเลยครับที่กระเป๋าออก skill นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่ออก skill อย่างเดียวนะ มันมีหลบ skill ด้วยนะครับซึ่งหลบ skill ค่อนข้างจะสำคัญเลยนะครับ หลบ skill นะครับคือไม่โดนอะไรเลยคือ หลบ skill มาก่อนตามด้วยต้านทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเกียร์ที่มีผมไม่สามารถบอกอะไรได้เพราะว่าบางทีเกียร์ไม่มีนะเกียร์ไม่มีก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เกียร์ไม่มีมันก็ต้องใส่ตามนั้นอะเท่าที่มีนะครับคือถ้าดีที่สุดเลยอะมันก็ต้องมีทั้งหลบ skill แล้วก็ต้าน skill นะครับเพราะว่าต้าน skill เนี่ยมันเอาไว้หักล้าง damage ซึ่งมันก็ทำให้ Ranger เนี่ยโดนดอกเดียวอาจจะยังไม่ตายยกเว้นว่าโดนชนะธาตุเต็มๆนะอันนี้ก็จะแบบดอกเดียวปิวก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ชนะธาตุเนี่ยโดนดอกนึงไม่ตายนะครับก็ให้เพื่อนฮิวเลือดกันเข้าไปครับ Ranger ก็จะยืนกันได้นานขึ้นนะครับ คือยังด่านตรงเนี้ยศัตรูเนี่ยมัน หลบต้านหลบ skill ต้าน skill หลบหลีกนะครับ95 เปอร์หมดเลยครับมันหลบยิกนะคือมันเป็นอัตราสูงสุดเลยครับ95 เปอร์สูงสุดเลยครับ มันก็เลยค่อนข้างจะหลบเยอะเนี่ยมันเลยต้องใช้ มูนเยลลี่ครับโอเคเรียบร้อย สุดฉากแล้วนะครับจบเกมครับ MVP นะครับก็ต้องเป็น มูนเยลลี่อย่างแน่นอนนะฮะเพิ่มโอกาสตอนนี้ยังไม่มานะครับมีคนถามว่ามูนเยลลี่นะครับจะเพิ่มโอกาสอีกไหมนะครับก็คิดว่าน่าจะมีนะมันยังเหลือเวลาอีกนะครับคือเดือนนี้ผมบอกไปตั้งนานแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่รอบของแสงมืดเก่า โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่รอบของมันเนี่ยมันก็จะไม่เห็นแต่คราวนี้เนี่ยเดือนหน้าโคโรโบเรนเจอร์นะครับมันอาจจะต้องมีตู้อะไรมาผ่านรูบี้ก่อนโดยปกติจะเป็นแบบนั้นนะซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ไม่แน่อาจจะมีแสงมืดเก่านอกรอบนะต้องใช้คำว่านอกรอบนะครับอันนี้ก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับเพราะว่า รอบนี้มันไปจบวันอังคารที่30ยังพอมีเวลาอีก 8-9 วันนะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะมีตู้แปลกๆมาก็ได้นะซึ่งก็คงจะเป็นแสงมืดเก่านะครับเพราะว่ามันก็มีประเภทตู้ที่แบบว่ามาฉุกเฉินอะคือมานอกรอบนะครับมาแบบ4วัน5วันนะครับคือเดือนนี้มันค่อนข้างจะเงียบๆสักนิดนึงนะอันนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องมานะเพราะว่ามันไม่ใช่รอบของแสงมืดเก่านะครับแสงมืดเก่าเนี่ยจะมาอีกทีนึงเนี่ยเป็นเดือนมกราคมนะครับ ส่วนเดือนหน้าก็โคโรโบเรนเจอร์นะครับใครวางแผนอะไรยังไงแล้วแต่นะครับผมก็ไม่ได้ห้ามนะเพราะว่าเดี๋ยวดูตู้กาชานิดนึงนะครับ ก็ยังไม่ได้มีการเพิ่มโอกาสตัวมูนเยลลี่นะครับแต่คือได้มานะครับก็ค่อนข้างจะ เจ๋งอ่ะอันเนี้ยสุดทางครับเนี่ย ID8 เนี่ยเราเพิ่งสร้างมาไม่นานนะตัวนี้ยังบวก13อยู่นะโอ้เดี๋ยวจะมีคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไมกบม่วงเพิ่มมาเรื่อยๆครับเพิ่มตามจริงนะตามที่ตัวเกมเขาแจกมานะครับเก็บแบบ 100% เนี่ยแน่นอนนะครับถ้าสร้าง ID มาตั้งแต่สิงหาคมเนี่ยได้เท่าผมแน่นอนนะเพราะว่ามันไม่มีกบจากตรงอื่นเลยนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครอยากจะผ่านด่านยากโดยตรงนะครับก็ เปิดมูนเยลลี่ก็ได้นะครับหรือต้องการตัวหลักของทีมอยู่นะครับก็โคโรโบเรนเจอร์ดีกว่าเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยน่าจะต้องใช้นะครับทั้งรูบี้แล้วก็ตั๋วค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่ะส่วนซีรีส์ตีเพื่อนของ ID8 นะครับก็เป็นเสาร์อาทิตย์หน้านะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับไม่เสาร์ก็อาทิตย์นะครับอ่ะสำหรับคนที่ รอนะครับรออยู่นะครับซีรีส์ตีเพื่อนครับอ่ะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะMVP ครับ มูนเยลลี่นะครับในการช่วยผ่านด่านยากนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ